เอา เอาได้
สวัสดีครับ มื้อนี้
ไม่มีน้ำซุป พิเศษธรรมดา
มาร้าน
นี่
ข้าวขาหมูหลังมอ สูตรฮ่องเต้ เจ๊ตุน
ใส่กล่อง
แซ่บครับ ร้านที่อยู่แถว มมส.โอ้ยเสียงรถอะไร อยู่มมส.มหาสารคามมใหม่นะครับ
นี่ว่าให้เกิด ว่าร้านที่ตั้งเป็นค้นหาบ่เห็น
แม่จ๋าขอน้ำซุป
ไม่เห็นครับ
พ่อตักน้ำซุปให้ลูก
ไม่เอาช้อนให้เลย มากครับ อร่อยจริงๆครับ เจี๊ยบมันขโมยไข่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ signature ตามร้านเลยนะครับ
อร่อย อร่อย
แยกแล้ว
รสเด็ด
บ่เคยใส่จ้าเถื่อนขายมากจะได้เนาะ
กับ
อันนี้คือน้ำจิ้ม
เกกาแบบแซบกระเจี๊ยบ
แซ่บเสย
กระแซบเสย
อันนี้กินกันละ
คำปูปู
คำปูมปูม
ขาหมูสูตรนี่ขายมา30 กว่าปีเลยได้หนิ
นี่
อร่อยแบบ
แม่นบ่แม่
เจ้าของร้าน
นี่เจ้าของร้านเลยครับ
มาแต่แม่
น่ารัก
ขายมาแต่เป็นสาวคนนะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังเป็นสาวคือเก่าบาย
ขายมาตั้งแต่อายุ17 18
เออ
มา40กว่า50แล้ว
เนาะแม่นมัน
รับประกันคุณภาพถ้าไม่อร่อยจริง
ผมเป็นคนมักตามล่าหาขาหมูครับ
ก็เดี๋ยวตั้งห่านพูดตรงไป
แล้ว signature ของร้านก็คือ
กะเพรา
กะเพราขาหมู
ก็มากินตอนแรก
เมนูเนี่ยเนาะ
เมนูแนะนำแซ่บ
เมนูแนะนำเลยครับ signature
หากินหม้องอื่นบ่ได้ค่ะ
บ่น้ำซุปอยู่เด้เพิ่นเอาอยู่
โอ้โห
เอาให้เพิ่นนี่ก็เอาก็เอาสิ บ่ ก็เอากันบอกว่าให้ลูก เอาอย่างว่าเลย
ผมบ่มักซ้อนนั่นคนไทยผมมักซ้อนลาวซ้อนบวง
แต่ว่าแม่ขายพิจิว่าได้ใส่นี่นี่ลูกบ่ได้ใส่น้ำซุปเด้
ครับ แม่นบ่
หม้อเด็กหน่อยเขาถามหาแม่ก็เลยได้เฮ็ด
แม่นแม่
เป็นไง
สูตรมันบ่มีเด้
ข้าวขาหมู
บ่มีเขาก็เติมให้เป็นสูตรเจ้าของก็ได้ดอก
บ่เฮาก็เพิ่มไป
มีน้ำราดเลยครับคุณบอก
<laughs> ขอบคุณครับ
เฮาก็เพิ่มไปก็บ่เป็นหยัง
ถ้ากะเพราขาหมูนี่ได้
อยากก็ขอเอาแม่ว่าน่ะ
ได้เบิด
ผู้ใดบ่เพิ่นบ่เคยกินก็มีนะ
ฟังภาษาแล้วคนจะว่า เหมือน อ๋อทางชัยภูมิหนองบัว
น้ำซุปร้อนๆครับ
ดูมันชิ้นนี้ จะดูชิ้นนี้ตุยตุยเลย
เอาใส่กล้องหน่อย
เด้งๆไม่
ได้
ดูความเด้งของ หมู
ความดิ่งของหมูครับ
แล้ว
ผมมาโฆษณาร้านไปความตัว ไปกินใส่ผมถ่ายไลฟ์สดเมื่อทุกหม่องผมมาลงช่อง YouTube ผม <laughs> นะครับเรียนเชิญ ต้องให้เขาเห็นขาหมูนั่นมานะ เห็นอยู่เลยเนาะ
อันนู้นน่ะเว้าคือบอกอีหยังก็พอ บอกมันกินอันก้อยดูบอกอีหยังก็
อีกปงลาง
บ่
เบ้าเท่าบ่
บ่าวเท้า
นั่นเห็นบ่
บ่าวเท่าแมน
หนูน่ะเว้าคือบ่าวเท้าไม่บ่าวเท้าบ่
อืมบ่ค่ะ
บอแม่บอ สวัสดีครับนี่แซ่บหลายพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เออมาเด้อพี่น้องเด้อ
คนหม้อ เอ้ย ขาหมูหลังมอ
อร่อย
ร้านนี้สิบ่มีในแก็บบ่มีในฟู้ดแพนด้าเส้นมมสเข้ามาเลยครับ ขั้นมาจากในสารคามจะอยู่ขวามือ
ติดทาง อืม
อยู่ขวามือร้านหน่อยๆสังเกตเบื้องดีๆเด้อป้ายสีดำป้ายที่ยังได้เห็นนะ
ครับ
ประมาณนี้
ไป
แซ่บโอ้ต้นมะขามไม่ได้สังเกตหรอกเพราะไม่ได้สังเกตต้นมะขามเลย
แถบบ่เห็น
ไปไงเรื่อง
ไปยังไงอยู่เทิงมัน
ไปเรื่องบน
รถมันหลายสังเกตมาได้
มาครับ
ยายนั่นน่ะบ่เห็นแล้วข่อยเบิ่งแตรถข่อยย่านรถเนาะ
อืมรถมันหลายแม่นจ้ะ
เออรถมันหลายซั่น แม่ก็บอกว่าคือบ่เบิ่งไป
เช้านี่ป้าแพนมาซื้อเครื่องสำอาง ผมเรียนดนตรีหมอลำใจเกินร้อยครับ
เออ
ก็เลย ขี่ผ่านนี่เธอร้านนี่ที่ไอ้ซื้อไปตู้กิน ครับ
แสดงว่าหนูเคยมากินน้ำแม่ครั้งนึงแล้ว
ครั้งหนึ่งก็จะมาขี่หาร้านข้าวขาหมูยังได้คุยน้ำพ่ออยู่ นี่ครับเอากระเทียมใส่น้ำ บักพริกความ
พอมันค้นหาหลายนำมา
แม่นครับ
นำหาเรื่องหา
แม่น
ตามมาเรื่อยๆเลยนะ
อืม
มันไม่เยอะ
ใส่น้ำจิ้มจะหน่อยแล้วเราก็
ติดกันค่ะ
อุ้ยแม่แม่เดี๋ยวนี้ให้หนูซิมอันนี้แซ่บ
ใส่
โอ้ไอ้คากิ
อุ้ย แม่เอา ไปคากิไม่เสียไปมาทานเป็นไงครับโฆษณาร้านแล้วก็เลยจัดให้เลย
ซิมให้ซิมให้ซิม
<laughs> นี่ครับนี่บางพี่ก็ไปน้ำ นี่ครับเบิ้งตอนขาหมูหลด
มันเด้งเขย่า
มันเด้งอ่ะดึง
ส่วนน้ำซุปแบบหยกหวาน
บางคนเขาก็ว่าเขานั่งเพจมาโอ้
น้ำซุปฮ้อนๆ
ย
โอ้ยเหนื่อยน้ำข้างหางเลย แซ่บครับพี่น้องแม่ มันแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
คากิมันจะมีความเป็นเอ็น ความเป็นเอ็นมันแล้วก็มัน
คากิ นี่เขาเรียกคากิ
นี่ ใช่คากิ มันจะเป็นเอ็นบวกกับมัน
มันจะเป็นเอ็นแบบบวกมัน
มันจะเป็นเอ็นโดยเฉพาะลูก
นี่
เอ็นกับมัน
ดึงดึงดึง
มันจะแพงกว่าธรรมดา
แบบแซ่บและแซ่บสี
เอาใส่น้ำจิ้มมาเดี๋ยวแม่ตักให้
ที่มา กัดกระเทียมใส่ด้วย
เอาใส่กระเทียมหน่อย
นี่กระเทียมหน่อยอุ้ย พุ่งดงเลย
เอาพริกวะ
กัดมาพริกใส่นะ
เอาพริกมา
พริกไม่หน่อย
นี่บักพริกกระเทียมใส่เข้าไป นี่
ช่วงหนึ่งนี่เศร้า แต่เศร้าไอ้เฮ็ดคลิปกินเพราะว่า กินไล่แล้วจนแบบ
<laughs>
ท้องเสียไหมจนไข่
นี่ครับนี่แหละครับเพราะเอิญมาคำที่มาของคำว่าคำโป่มๆนี่
หนึบมากคากิ
มาตอนนี้สารคาม ขวามือ ไม่เจ้า <coughs> ปฏิบัติน็อตนะมาครับ <coughs> มาพี่นะ เดี๋ยวกัน ฝากด้วย อภิญญาพินิจครับ
ผู้ใดติดตามเนาะบักฮานี่กินเป็นตาเสีย
<laughs> มาเลยครับ
กลืนน้ำลายมันเอียกเอียกมันแล้ว
อยากบิลี
บ่าวเฒ่าเราสิมากินในพวกยำพวกตำ
เออแล้วกินเนื้อ
ผมว่าถนัดต้องให้เมียผมกิน
เออเนื้อจุ่มจิ้มเพียเจ้าเพียว่าเออ
ครับ สารคามนะครับสารคาม แนะนำคนอุบลเลยไปเฮ็ดจ้ะ
อะไรคะ
ขาหมูเพชรกระบอกขาหมูก็มี เอาไทยคุณมานั่งหนองป้า พูดนะ ข้าวเดียวสิเบิดแล้ว
แซ่บแซ่บ
เบิ่งมันมาหยาดเอาจานผมแล้วครับ
ข้าวโป่มๆ
ครับ
ตามจริงไข่ได้กินได้บ่หลาย
อ๋อ
ฮัลโหลเนี่ยน้องบิว ค่ะ
ไข่จ้าจานหนูกินเขาบ่แซ่บไหม
ว่าไงลูก
เบิ่งที่หลังมันมาตากเอาจานผมแล้ว
จ้าแม่เบาอยู่
เป็นไข่นะกินเขาบ่แซ่บเป็นช่วงนี้กินยังบ่ได้
ขนาดตัวไข่ได้นี่
<laughs>
ตัวไข่นะตัวนี้
ส่งใส่ลูก
เจ้าเสียบอยู่กับผู้มา
อ๋อจ้าจ้า
แต่ว่าแนวมันนี่แนวเสียบนี่กูครับกูมัก
ว่ากินสั่งกะเพราขาหมู ตักเป่าเนี่ย กำลังใจ
บักพริก โรยลงไป พริกครับ โรยลงไป อุ้ยเธอเอาหนุนไปเบิดเลย โอ้นี่
เธออย่ากินเยอะมันจะอ้วน
นี่ครับ
ข้าวที่
ถ่ายให้พี่หน่อย
เนาะ
ไม่มาถ่ายเธอจับถ่ายเลย
ไม่เขาจะวางให้นี่
มันไม่เห็น แล้วมันไม่เห็นทีนี้
เออแล้วมันนี่มุมนี้มันจะได้พอดีเลยนี่ นั่น โต๊ะมันต่ำๆเลยโอเคไหมได้ไหม เนี่ยเนี่ย อืม เอาไปเลย อืม
อยากน้ำเขาที่ละเว้ย นี่ครับ เอาพริกแตกยักษ์ๆใส่ปากด้วย
กินกระเทียมไม่เหลือเลยเนี่ย
กระเทียมด้วย ตามด้วยไข่ต้ม ตบด้วยน้ำซุป ใช่ไหม
ตามจริงเธอต้องแบบที่คอนเซ็ปต์แบบอันนี้เป็นตัวตรงนี้เธอเป็นแบบ ว่าแล้วครับ
คำปุ่ม
ก็พาเข้ามาหน่อยหูใจ แบบเสร็จเนี่ย <laughs>
ๆเนาะ
เออ
ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว พริกครับ กระเทียมมา กระเทียมใส่ แล้วกระเทียม2ลูกครับ
เอาวะ
แล้วตักใส่แล้วตักใส่ตรงนี้ โอเค
พริกแม่เม็ดนึงอะไร
เย็บตับไทยเลยจะเป็นไร ซูมเข้าใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะ
กล้องมันไม่สวยว่ะ
เปิดแสงมันสวยอยู่มันแสงมันช่วยเฉย
เออ หนึ่งสองสาม
คำปุ่มๆเลยทีเดียว
ดังปึ้งมาเลย <laughs> อืม
วิแตก
ดังหลอกโอ้โหหอมกลิ่นผัดกะเพรามาแล้ว
อันนี้ก็กะเพราขาหมู
ซุป อันนี้หมดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ลดหุ่นจ้ะลดหุ่นกินได้บ่หลายได้กินได้บ่หลาย บาดกระเทียมแบบ เน้นๆอ่ะ จมูกหรอ
อยากน้ำเขาตีละวะ
เอามาทายเนี่ยเขาก็ทำ
นี่ไหม พ่อครับหมู
กะเพราขาหมูมาแล้ว สวยมาก เน้นๆ ปาดเปิดแต่แสบแท้
เห็นมือแม่บ่
เห็นค่ะ
เห็น
เอา
ได้แบบได้จานใหญ่มาก
คน หลังมอ
ได้ปะ
เคยสั่งได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วยัง
ขอบคุณครับแม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สวยมีแต่คนบอกว่าอุ้ยน้ำลายแตก มีแต่คนอยากกินได้ราคา
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวช่วงบ่ายเข้ามารอบนึง
แม่ค้ากับใจดีค่ะแม่ค้าใจดีมาก
ใจดีมาก
มากินกะเพราแล้วห้ามขโมยแม่ค้านะคะ
แม่แล้วตัวน้อย
แม่เราตัวหน่อยแต่น่ารัก ฟินอ่ะเธอกินแบบ นี่แห้งของมากเนาะ กะเพราขาหมูแบบแต่แซ่บอ่ะเธอจัดอีกไหม
อิ่มแล้ว
ข้ออิ่มแล้ว
เดี๋ยว
วันหลังสั่งเป็นกับเนาะ
วันหลังสั่งเป็นกับมันจะน่ากินกว่านี้
ที่แรกอ่านอยู่เมนูเหรอเด้มาอ่านของเมนูขาหมูมันไม่มีคำว่ากะเพราขาหมูผ่านพุ่นกะเพราขาหมูไปอยู่ในเมนูตำ ก็เลย
ตำเขาผู้ใดนั่นเฮาก็กินแบบตัดเลี่ยนมันบ่ล่ะ
อืม
พวกตำส้มตำหยังพ่อแม่ก็บ่เฮ็ดโคกแพงแม่เฮ็ดโคก30 บาท ตำปูปลาร้า
อืม
ก็คือเจ๊ตัดเลี่ยน
ว่า ตบด้วยน้ำซุป
สด ยกถ้วยสด
ตอนนี้ไหม นี่แหละครับ
คากิ นี่แหละความแซ่บ
ที่มาของคำโป่มๆ
ความแซ่บของนาง ฮึบฮึบ ความแบบ ผมกินกับกระเทียมอ่ะ เด็ดพริก ใส่3 เม็ดเลย
โอ้ครั้งละเม็ดก็พอ
เหงื่อแตกดูเหงื่อดูเหงื่อ เหงื่อซิกๆเลย บรรยากาศดีค่ะ กินเขาไปนั่มเซลสาวไปพร้อม อันนี้คนกำลังทยอยเข้ามานะคะ ลูกค้ากำลังทยอยเข้ามา เห็นอยู่ในกล่องไทยอยู่
เอา อยากทำรีบๆไหมเนี่ย
<laughs> ที่แปลว่ากินเยอะๆผอมแล้วนะ
อยากน้ำเขาที่เลยเว้ย
ของหนูแปลกได้สั่งพิเศษน้ำกันเปียงหนูคือเบิดก่อน
ที่มาของคำโป่มๆ
ทุกวันนี้พี่เก๊ยังกินไม่เยอะเท่าเจี๊ยบนะคะ เพราะว่าพี่เก๊มีความจริงจังที่จะลดหุ่นแต่ว่ามาเจอขาหมูเพิ่นก็เลยแบบ
อดไม่ได้
บือไว้จักมือสินะ เอาแบตจะหมด
เอาละ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ